To น้องแบมครับ ขอบคุณที่มาเป็นเป้าหมายในการทำงานในทุกๆปี อันนี้หมายความว่าอะไรครับ
คือหมายความว่า
เออ
คุณน่ะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เขา ทำบางสิ่งบางอย่าง
อ่าฮะ หาเงิน
อะไรนะ
เป็นเป้าหมายเอาคือเป็นเหตุผลที่ ตั้งใจทำงานในทุกๆปีใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยทำไมมันไม่เกี่ยวกับผมไหมครับ ผมแค่ผมอยากให้ทุกคนเห็นอย่างนี้ผมผมคืองานอดิเรกของทุกคนครับผม
เออ
ครับผมเป็นพาร์ทไทม์ไปบางทีครับผมแต่ว่างานหลักเนี่ย
ฮะ
มันก็เพื่ออยากให้แบบทำเพื่อคนของคุณหรือว่าตัวคุณเองดีกว่าครับผม ให้ผม
ไม่แต่ผมมองว่าผมมองงี้นะผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ครับผม
คือการที่เราจะเสียบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อแลกกับความสุขกลับมาแล้วเรายอมจ่ายเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นต้องไม่ธรรมดา